มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแส
มีอะไรเท่าไร
งสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำหนัด สถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
วันแตกสลายดับสิ้นไปีไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ไป บำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กายจนหิว
ความสุขโชคด
รอีสุดเวท
จะเป็นของเรา
แล้วจึง
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ เย็น สิบเก้า องศา สิบเก้า องศาที่อำเภอสว่างแดนดินเย็นสบายสบาย ไม่ต้องเปิดแอร์นะ ถ้าใครนอนในห้องแอร์ ถ้าใครนอนห้องธรรมดาก็พอดี พอดีอากาศเย็นสบาย ตื่นเช้าขึ้นมานะ ทำใจให้สบายหมดจดผ่องใส ทำภารกิจอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้ว สวดมนต์ทำวัดเช้า เจริญสมาธิภาวนา นะ ฝึกใจของเราให้หมดจดผ่องใสนะ ให้ใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ อย่าบูดในตอนเช้า อย่าเน่าในในตอนกลางคืนนะ อย่าบูดในตอนเช้า อย่าเน่า อย่าเน่าในตอนกลางวัน อย่าเหม็นในตอนกลางคืน เดี๋ยวมันจะโศกสะอื้นตอนสว่างแจ้ง จะยิ้มแห้งๆ ทั้งวันทั้งคืนมันไม่สบายใจ ถ้าใจเราไม่สงบ มันจะไม่เกิดความสุข บางคนก็บอกว่า นอนไม่หลับเลยหลวงตาเมื่อคืนนี้ อุ้ย นอนไม่หลับ นะ วุ่นวายใจ ไม่รู้คิดอะไร ไม่รู้คิดอะไรนะ คิดดูนะ คนเรานี่คิดอะไรยังไม่รู้เลยนะ คิดอะไรร้อยแปดพันเก้านะ บางคนทุกวันนี้นะนะต้องดื่มกาแฟถึงจะนอนหลับนะเพราะว่าเป็นคนติดกาแฟ แต่ถ้า บางคนเนี่ยดื่มกาแฟแล้วนอนไม่หลับกระวนกระวายเนี่ยอย่างหลวงตาเนี่ยถ้าดื่มกาแฟแล้วเนี่ยนอนไม่หลับแล้วกระวนกระวายแล้ว เรียกว่าธาตุไม่ถูกกันนะกับกาแฟ บางคนนี่ต้องหันมาดื่มกาแฟดำแล้ว นะได้ยินเขาว่ามันมันมีประโยชน์ว่าอย่างนั้นเอา เอาว่ากันไป ก็ดื่มกันไป การนอนหลับหรือไม่หลับนี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการดื่มกาแฟหรอกนะการดื่มกาแฟมันก็เป็นการทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวบางคนนี่คือดื่มกาแฟตื่นเช้าขึ้นมาต้องดื่มกาแฟเลยนะ มันเป็นฝึกนิสัย ฝึกความนิยมให้กับตัวเอง การดื่มกาแฟแต่ก่อนเป็นสังคมของคนในเมือง คนในเมืองก็จะมีกาแฟมีปาท่องโก๋ ตื่นเช้าขึ้นมาต้องรับกาแฟอย่างนี้ เดี๋ยวนี้มันขยายออกมาทางชนบทบ้านนอกของเราแล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยต้องไปร้านกาแฟ เอา ทรี อิน วัน สักแก้วหนึ่ง นะหลวงตาขอแนะนำถ้าดื่มกาแฟควรมีอะไรแกล้มด้วยนะมีขนมนมเนยแกล้มด้วยจะได้ไม่ไม่ไม่เป็นโรคกระเพาะ นะจริงอยู่มันอาจจะไม่เป็นเดี๋ยวนั้น นะถ้าเราดื่มไปเรื่อยๆนี่เป็นนะเป็นหลวงตามีเพื่อนพระที่ท่านดื่มกาแฟเป็นประจำหรือโยมที่รู้จัก ดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยไม่มีอะไรแกล้มไม่มีขนมนมเนยแกล้มไปด้วยนี่ก็เลยทำให้เป็นโรคกระเพาะต้องเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาดื่มอย่างอื่นหรือบางคนเลิกดื่มไปเลย บางคนก็หันมาดื่มกาแฟดำเอากาแฟดำใส่นมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการดื่มอะไรนี่ที่มันมี สารนะ สารพิษนะเรียกว่ากาแฟก็มีสารพิษเหมือนกันนะเพราะว่ามันไปเป็นไปกระตุ้นร่างกายของเราให้การให้เกิดการตื่นตัวบางทีมันทำให้เราไม่หิวข้าวนะ บางคนไม่กินข้าวเลยพอดื่มกาแฟแล้วนี่ไม่กินข้าวเช้าเลยนี่ซึ่งอันตรายมาก นะเมื่อไม่กินข้าวเนี่ยกระเพาะก็ทำงานตลอด โน่นเนี่ยสายๆบ่ายๆเนี่ยถึงทานข้าว ครั้งหนึ่งอย่างนี้มันก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเรา ไม่ปกติมันจะสะสมไปเรื่อยๆ มันไม่เกิดในทันทีทันใดดังกล่าวแต่ว่ามันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ควรทานอาหารเช้า และก็ถ้าดื่มกาแฟก็มีของกลับของแกล้มด้วย นะให้มันมีให้กระเพาะมันมีอะไรที่รองท้องหน่อยมันจะได้ไม่ไม่เกิดความทุกข์ลำบาก การที่คนเรานอนไม่หลับนี่มันเป็นด้วยเรื่องอะไรก็เพราะว่า เราเราคิดอะไรมันทำให้จิตใจเราวุ่นวายนั่นแหละคิดเรื่องงานเรื่องการ คิดเรื่องลูกคนนั้นเรื่องหลานคนนี้คิดเรื่องไร่เรื่องนาคิดเรื่องรถคิดเรื่องรถยนต์ บางทีก็คิดอะไรที่มันผ่านๆมาเมื่อครู่นี่อ้าวให้เขายืมตังค์ ให้เพื่อนยืมตังค์ไม่รู้มันจะมาคืนให้หรือเปล่าเนาะ หรือว่าบางทีให้ยืมไปแล้ว ครบกำหนดแล้วยังไม่มาส่งให้เลยโอ้ยกังวลกังวล พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า อย่าคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วด้วยความอาลัยนะ อตีตังนานวาขมัยยะ อย่าคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วด้วยความอาลัย ให้คิดยังไงอ้าวมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านให้มันผ่านไป ไม่เคยได้ยินเพลงที่เขาเคยร้องเลยให้มันแล้วแล้วไปนะให้มันแล้วแล้วไปไม่รู้ใครร้องนะนานหลายปีแล้ว ให้มันแล้วแล้วไปนะ อย่างเช่นเราเขายืมเงินเรานะ เขายืมเงินเราเนี่ยเขาไม่มีเงินนะเขามีความทุกข์เขามายืมเงินเรา ถึงแม้จะทำสัญญาอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเขาไม่เอามาคืนให้อ่ะก็อย่าไปกังวลเลย อย่าไปกังวลเลยคิดให้มันสบายใจเอ้าถือว่าเราได้ช่วยคนคนหนึ่ง ให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะเราคิดให้สบายใจถือว่าได้ช่วยเขาไปนะได้บริจาคไปนะ แต่ถ้าเขาเอามาคืนก็รีบรับอย่าอย่าปฏิเสธเวลาเขาเอามาคืนให้นะรีบรับทันทีเลย แล้วก็อย่าไปทวงนะถ้าไม่ไปทวงแล้วจะได้เลยหลวงตานะ คือก็ถ้าคนเรายืมใครแล้วเนี่ยเมื่อถึงกำหนดเขาก็ต้องมาส่งคืนนั่นแหละ ด้วยสัตย์จริงด้วยความซื่อสัตย์ต่อกันแต่ถ้าเขาไม่มาคืนก็ให้คิดอย่างที่หลวงตาว่านะคิดให้มันสบายใจ นะว่าเออเราได้ช่วย ใครคนใดคนใดคนหนึ่งให้หลุดพ้นจากความทุกข์แล้วเนี่ย หรือเหมือนกับอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวหนาวบ้างเดี๋ยวร้อนบ้างเนี่ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเนี่ย เราก็คิดว่าเออมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้แหละทุกวันทุกวัน ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนสภาพอากาศมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป มันไม่คงที่ เพราะว่าโลกของเรามันก็หมุนอยู่ตลอด มันก็อาจจะหมุนมาตรงที่มันร้อนบ้างมันเย็นบ้าง มัน ฝนตกบ้างอย่างนี้นะเราก็ให้เข้าใจตามสภาพที่เป็นจริง อย่าไปกังวลนะอย่าไปกังวลเรื่อง เรื่องอะไรต่างๆที่มันผ่านมาแล้ว บางที เคยโกรธเคยแค้นต่อกันไม่พอใจต่อกัน บางคนมีนะ เคยโกรธต่อกันไม่ไม่พอใจกัน กูจะไม่ไปเผาผีมึงละมึงตายกูจะไม่ไปเผาผีเกิดตายจริงๆคนนั้นน่ะ เกิดตายจริงความโกรธความอาฆาตพยาบาท เกิดขึ้นในใจทันทีเลยเออมันตายแล้วกูจะไม่ไปเผาผีมันเลยกูจะไม่ไปเผาผีมันเกิดความโกรธความ เกลียดขึ้นมาทันทีนะหลวงตาเคยเห็นหลายรายแล้วนะมีญาติพี่น้องที่ไม่ถูกกันและพอดีเขาเสียชีวิตก็ชวนกันไปว่าอ่ะเอาไม่ไม่ไม่ไปงานศพคุณยายท่านนั้นเหรอคุณตาคนนั้นเหรอเนี่ย ไม่ไปนะไม่ไปเลยไม่ยอมไปนะเรียกว่ายังเก็บความโกรธความแค้นอยู่ในใจอยู่มันก็จะเป็นสนิมใจนะกัดจิตกัดกินจิตใจเราเนี่ยนะมันทำให้ใจเราไม่สบายนึกขึ้นมาทีไรก็นอนไม่หลับอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้มันแล้วแล้วไปนะเรื่องอะไรต่างๆให้มันแล้วแล้วไปอย่ามาคิดให้มันปวดสมองอย่ามาคิดให้มันเกิดจิตบันบั่นทอนจิตใจของเราเนะเรื่องอดีตเรื่องผ่านผ่านไปแล้วเนี่ยเรื่องอนาคตก็เช่นเดียวกันนะเรื่องอนาคตเนี่ย เรื่องอนาคตนะมันยังไม่มาถึงนะ อนาคตังอนาคตนี่ก็อย่าไปเป็นห่วงเป็นใยอย่าไปกังวลไปกังวลอนาคตจะเป็นยังไงเนาะพรุ่งนี้จะเป็นยังไง จะขายได้หรือเปล่าขายของเนี่ยเนี่ยเราสั่งมาตั้งเยอะนี่กังวลแล้วสำหรับคนที่ขายของ ทำไปเถอะทำหน้าที่ไปเถอะไม่ต้องไปกังวล เรื่องข้าวเรื่องของอะไรต่างๆที่เราขายของก็ทำไป เออปลูกข้าวนี่มันจะงามหรือเปล่าเนาะ เดินกังวลอยู่นั่นแหละปลูกต้นไม้มันจะงามหรือเปล่าเนาะมันจะตายหรือเปล่าเนาะเนี่ย เออเราไม่อยู่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านนี่หมามันจะตายหรือเปล่าเนาะมันจะอยู่ยังไงจะกินยังไงนะคิดถึงอนาคต นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลถึงอย่าไปคิดถึงเรื่องอนาคตด้วยความกังวลนะด้วยความกังวลด้วยความห่วงใย ห่วงใยคนนั้นห่วงใยคนนี้ลืมห่วงใยตัวเอง ลืมห่วงตัวเองห่วงแต่คนอื่นห่วงแต่สิ่งของข้าวของอย่างอื่นใจเลยไม่สงบเลยนอนไม่หลับพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไรท่านสอนให้ ให้มองดูเรื่องเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราจะทำอะไรตอนนี้เนี่ยหลวงตากำลังคุยธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายฟังในขณะนี้เราก็ฟังไป ฟังไปแล้วต้องเอาไปใช้ด้วยนะท่านทั้งหลายถึงจะเกิดประโยชน์บางคนนี่ฟังเพลินๆไปฟังสนุกสนุกไปอ้าวเหมือนกับเราไปดูหนังดูลิเกนะดูหมอลำ นะดูแล้วก็สนุกเพลินๆไปผ่านไปเฉยๆนะไม่ได้เอามาคิดมาฉุกคิดมาปรับปรุงนะจิตใจของเราให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้น ให้กำหนดในปัจจุบันในเรื่องเฉพาะหน้าขณะนี้ทำไปนะทำไปให้มีสติในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า แม้ในเรื่องที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องคิดด้วยปัญญาว่าเรื่องนี้มันดีหรือไม่ดีนะเรื่องที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องถ้ามันดีนะเราก็ทำต่อไปถ้ามันไม่ดีก็งดเว้นเสียนะเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่ดีแล้วเราไปทำเนี่ยแล้วมันเกิดความทุกข์ขึ้นมานะเกิดปัญหาขึ้นมาทำให้เราเกิดความไม่สบายใจนะเป็นห่วงเป็นใยอีกแล้วก็นอนไม่หลับอีกละ นี่นอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับไม่ดีนะถ้าไปกินยานอนหลับนี่ หลวงตาเห็นหลายคนแล้วเนี่ยเอาญาติของหลวงตานี่แหละกินยานอนหลับแรกๆก็ดีอยู่ต่อไปมันจะเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปกินอย่าไปกินยานอนหลับให้มันหลับโดยธรรมชาติถึงเวลาหลับง่วงนี่เป็นนอนเลยนะไปนอนพักผ่อนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ อย่าอย่าบังคับตัวเองโอ้ยยังไม่ง่วงยังไม่ง่วงอ่ายังไม่ง่วงเลยเวลาแล้วไม่ไม่ไม่หลับแล้ว คือยิ่งผู้สูงอายุนี่สมมติว่าเคยเคยนอนสามทุ่มถึงเวลาง่วงหาวอดวอดหาวอดวอดแล้วให้รีบนอนนะให้รีบนอนถ้าเราเคยตื่นตีหนึ่งถึงเวลามันตื่นทันทีนะ ทีนี้ถ้าเราไม่ถ้าถึงเวลานอนสามทุ่ม เราไม่ไปนอน สี่ทุ่มเรานอนตีหนึ่งมันก็จะตื่นเหมือนเดิมอีกอ่ามันเป็นอย่างนี้สังขารร่างกายของคนเราอ่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าไปคิดเรื่องอะไรให้มันปวดสมอง ให้มันนอนไม่หลับนะคิดให้มันใจสงบเรื่องที่จะทำให้ใจสงบคิดถึงเรื่องพระพุทธเจ้านะเอาน้อมพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจพระธรรมมาไว้ในใจพระสงฆ์มาไว้ในใจนะระลึกถึงว่าเราทำความดีอะไรบ้างวันนี้นะระลึกถึงความดีของเราที่เราทำ เราได้ตักบาตรทำบุญเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเราได้ให้อาหารเป็ดอาหารไก่เราได้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เนี่ย ให้เรานึกถึงสิ่งที่ดีที่งามต่างๆแล้วก็ค่อยหลับตาลงนอนหลับนะนอนหลับด้วยความสบายใจภาวนาพุทโธไปด้วยก่อนนอนเนี่ยภาวนาไปเรื่อยๆภาวนาไปพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามเนี่ยลองดูซิว่าเราจะหลับไปในพุทโธสักเท่าไหร่นะหลวงตาเคยภาวนาเนี่ยไม่เกินสิบไม่ถึงพุทโธสิบ สิบเอ็ด สิบสองหลับแล้วเนี่ยหลับแล้วก็จะหลับลึกด้วยนะหลับลึกด้วยความสบายอกสบายใจตื่นขึ้นมาก็กระปรี้กระเปร่านะเพราะฉะนั้นการจัดการความคิดของเรานี่ให้เราทำเหมือนกับเราปิดลิ้นชักเนี่ยเราเอาของใส่ในลิ้นชักแล้วปิดทันทีเลยอย่าเอามาอย่าเอามาคิดมาปรุงมาแต่งอีกคิดให้ใจสงบนะถ้าใจเราสงบแล้วก็นอนหลับสบายหลับปุ้ยเรียกว่าหลับปุ้ยไปเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุงไม่ต้องแต่งอะไรให้ทำเหมือนเด็กน้อยนะ เด็กน้อยเนี่ยมันกระจองงอแงตอนตอนตื่นขึ้นมาแต่พอได้กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสบายเนี่ยไม่ต้องมันไม่ได้คิดอะไรเนี่ยให้ให้ทำเหมือนเด็กบ้างบางที ให้ทำให้เอาจิตใจของเรานะทำนะแต่ร่างกายเนี่ยไปทำไม่ได้ร่างกายไปทำเหมือนเด็กอายุมากแล้วทำเหมือนเด็กอาจจะว่าเราไม่เต็มว่าเราเกินอีกเป็นคนเกินอีกเพราะฉะนั้นคิดให้ใจสงบอย่าไปคิดไปปรุงไปแต่งเรื่องอดีตด้วยความอาลัยเรื่องของอนาคตด้วยความห่วงใย ทำในเรื่องปัจจุบันนะให้ดี ทำในเรื่องปัจจุบันให้ดีแต่เราก็ต้องทำด้วยสติด้วยปัญญาด้วยอย่าทำด้วยความโง่เขลา ทำด้วยความโง่เขลาความทุกข์ความทุกข์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเราก็จะเป็นทุกข์อีกเช่นเดียวกันเราไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์เราเกิดมาเพื่อความปลอดโปร่งโล่งเย็นสบายเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรก็ได้ขอให้ใจของเรามันสงบร่มเย็นเราก็จะอยู่ในโลกในสังคมนี้อย่างเป็นสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร